รีวิว รีวิว วันนี้ได้ไปซื้อผงใบบัวบกมาซองละ 27 บาท เดี๋ยวจะเอามาพอกหน้าซื้อมา3ซองนะจ๊ะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้จะเป็นเจลใบบัวบกอันนี้ซื้อมาจากเซเว่น เอ้ยไม่ได้ซื้อจากเซเว่นแต่เซเว่นมาวะเซเว่นเนี่ย ซองละ59 บาทจ้ะ เห็นเขาว่าดีมีส่วนผสมของใบบัวบก นะจ๊ะแล้วก็มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอามาผสมกับ ตัวผง แล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้ลงไปด้วยแล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการบำรุงผิวหน้า แล้วก็ได้ไปจัดสบู่มีอีกของ สบู่อะไรนะสบู่โตะจัดมา2ห่อนะจ๊ะซึ่ง อันเก่า ยังไม่หมดเลยจ้า เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าผสมก่อนนะจ๊ะ ต้องผสมกับน้ำอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ผสมกับน้ำฉันก็เลยผสมกับน้ำเกลือแทน มันก็จะมีแบบนี้เหนียวๆหน่อย ใบบัวบกอ่ะมันจะช่วยแบบ เรื่องพวกสิวฝ้า พวกสิวอักเสบได้ดีเขาบอกนะ ก็เลยอ่ะไปลองดูว่าก่อนซื้อก็ต้องแบบศึกษาก่อนศึกษาข้อมูลก่อนนะจ๊ะไม่ได้แบบอยู่ๆก็ซื้อมาทดลองใช้เลยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายมากแม่ ตอนนี้ต้องมารักษาใหม่อีกครั้งเนื่องจากอยู่ดีก็แพ้จ้าแพ้อย่างหนักหน่วงเลย ตอนแรกก็หายแล้วนะ กลับมาอีกหายแค่เดือนเดียวหายแค่1 เดือน หลังจากนั้นมาต่อจากแม่ ไปหาซื้อหรือไม่ก็ไปซื้อแบบว่าเป็นใบมาตำมาปั่นนะปั่น มาปั่นเอาเมปั่นแล้วก็บีบเอา แล้วก็เอาเห็นเขาว่านะให้เอาผสมกับ โยเกิร์ตกับมะนาวสำหรับผิวมันแต่นี่ไม่เอาเพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็เลยไม่เอา เอาแค่ ผง ผงใบบัวบกแล้วก็ตัวเมื่อกี้เจลในเซเว่นอะนะเป็นเจลแล้วก็ ผสมกับน้ำเกลือนิดหน่อยโอเคพอประมาณนี้เดี๋ยว จะทิ้งเอาไว้สัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาล้างออกดูผลที ล้างหน้าเสร็จแล้วจ้า ดูนุ่มชุ่มชื่นมากเลยแม่ รีวิวรีวิววันนี้ ตื่นเช้าตื่นไม่เช้านะจ้าเมื่อคืนนอนตี 4นะจ๊ะ ตื่นมาก็ตอนเที่ยงนะของ วันที่ 1นะจ๊ะจะบอกว่า ดิฉันสิวไม่ขึ้นจ้ะแม่ เลิศเพราะว่าใช้อะไร ตอนเย็นพอกหน้าด้วยผงใบบัวบกผสมกับ เจลใบบัวบกนะจ๊ะ เลิศจริง แล้วก็กลับมา ตอนคืนตอนตี 3 ตี 4ไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็จลงด้วยอะไรบอกก่อนล้างหน้าด้วยอะไร ล้างหน้าด้วยสบู่ สบู่สบู่สบู่ สูตรตัวนี้จ้า สมุดต้องนะจ๊ะและที่สำคัญจะบอกว่า ผม ตื่นไหมไม่ซีฟูผมก็ดีเพราะใช้อะไร ยาสระผมโรแรนตัวนี้ค่ะผมไม่ซีฟู นะจ๊ะ แล้วก็ ปลายผมใส่นิดเดียวหมักแค่ไม่ถึง1 นาที เลิศมากค่ะแม่ ต้องไปตำนะจ๊ะบาย